วันนี้ฉันจะมาสาธิต การกระโดด หนึ่งร้อยแปดสิบ หลังจากที่เล่น หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้แล้ว ให้เล่นกลับตัวไปข้างหน้า ให้ชัวร์ก่อน ขั้นตอนต่อมา ให้หัดลองข้ามเส้น เพื่อกระยะการข้ามอุปกรณ์ หลังจากเราข้ามเส้นได้แล้ว ให้เราหาอุปกรณ์เช่นลังกระดาษที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก มาลองกระโดดข้าม หลังจากที่เรากระโดดข้ามลังกระดาษขนาดเล็กได้แล้ว ให้เราเพิ่มความสูงของอุปกรณ์ที่จะกระโดดข้าม ให้เน้นแบบว่าชนแล้วล้มได้ เพื่อความปลอดภัยของนักขี่เอง ทั้งหมดนี้ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ